โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับบังอีกแล้วนะผู้ชมนะบังก็จะพาทุกคนมาลุยกันที่เกม สาวทำนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ สองพัน นะครับผมต้องขอยอมไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้บังจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นดูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับผู้ชมช่องของบังใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้บังด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับรอบก่อนก็ตายทางบ้านนะ <laughs> เอาจริงรอบก่อนตายทั้งบ้านเลยเพราะเกมนี้นะผู้ชมนะก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมจะได้หรือว่าจะแก้แค้นมันได้หรือเปล่าต้องมาวัดกันดูนะผู้ชมนะเหมือนวัดกึ่นนะเออประมาณนี้แหละเพราะว่ารอบที่แล้วคือผมแทบจะหมดตัวเพราะมันเลยนะเอามาเยอะมากแต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไรผมเอามาแค่สองพันเดี๋ยวดูที่ว่าผมจะแก้แค้นมันได้หรือเปล่านะครับผมปะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่เอา bet เท่าไหร่ดี ถ้าจะได้นะผมขอสักประมาณ bet สิบแล้วกัน bet สิบมันซื้อห้าร้อยใช่ป่ะแล้ว bet bet ยี่มันซื้อพันหนึ่งอ่ะสองไม้วัดใจกันไปเลย ได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่สองไม้ขอวัดใจกับมันแล้วกันนะ จริง สวยดิคิวมาดิ โอ้ไม่ต่อไม่ใจไม่ใจให้เลยนะมาหนึ่งพันครับผู้ชมปะ วัดใจกันบังจัดให้ รอบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ก็วัดใจไปครับหลายๆอย่าง สวย สะสมคูณไปก่อนไม่เป็นไรสะสมคูณไปก่อนสวยลูก ต้องงั้นแหละเจมา โอ้โหแตกหายแตกหายว่ะ เออมาดิสามร้อยแปดสิบสี่มา มาดิ เอาหมดเลยตอนนี้สะสมคูณไว้ก่อนห้าร้อยครับ เหลือเจ็ดรอบคูณสิบไปลูกต้องงั้นแหละ สวย คือแม่งจะแตกหายแตกหายเหมือนเดิมว่ะเฮ้ย เออต้องงั้นแหละ หกร้อยแล้วนะตอนเนี้ยเหลืออีกห้ารอบครับผู้ชม ไม่นะ ไม่นะมาดิกำไรสามร้อยมา กำไรสามร้อยแล้วลูกตอนเนี้ยมา คือมันต้องยอมเราสักครั้งนะเออมา รอบนี้กะเพื่อแก้แค้นนะครับแต่ถ้าแก้แค้นไม่ได้ก็อย่าโทษกดเคืองกับผมนะผมบอกไว้ก่อน มาอีกสี่ร้อยสวยลูก เอ้ยมันต้องอย่างนี้แหละตอนนี้เริ่มอะไรเจ็ดร้อยแล้วนะไม้เนี่ย ถือว่ามาถือว่ามา อุ้ยของฟรีมาดิ มันจะได้ต่อมันคูณสิบแปดแล้วลูกมันคูณสิบแปดแล้วมา มันจะได้ต่อไม่ใช่เลยหรอก ตัวเดียว ชิบหายไม่ให้ด้วยวะ <laughs> อุ้ยถ้าให้นี่กูบอกเลยว่ามันซวยมากเลยนะเอาตรงๆมันซวยผมมากเลยนะถ้ามันให้อ่ะ เก็บก็ร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่รอบก่อนโดนเยอะจริงพูดตรงว่าโดนเยอะมากครับ เอาเท่าไหร่ดีขอเบ็ดสี่สิบเลยแล้วกันนะรอบเนี้ย ซื้อประมาณ สองพันนะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ก็วัดใจไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะไปไม้สุดท้ายผมขอละวันเนี้ย ขอให้ได้นะ ห้าตัวได้ไหมอยากได้สักสิบสองรอบอะ สิบสองรอบไปลูก ไปครับเริ่ม มันเป็นวัดใจจริงๆนะเอาตรงๆผมก็ สุ่มๆซื้อด้วยแหละไม่ได้อะไรด้วยนะ โอ้โห อย่าบอกนะ อี พี สองเนี่ยตายทั้งบ้านอีกอะเฮ้ย อย่าบอกนะ ไอ้ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้กูจะร้องช็อตนี้กูจะร้องไห้ ตายทั้งบ้านรอบสอง อี พี สองเย็ดแม่ อุ้ยขออภัยที่พูดความหยาบนะ scatter มาดิ จะได้ไม่ต้องซื้อของฟรีมาเลย ยังได้อยู่เออเคยังไหลต่ออยู่นะยังเดินได้ลุ้นนะเอ้ยแต่มันตกแล้วมันตกไปแล้ว สวยดิ ฟื้นหน่อยลูกฟื้นหน่อยเร็ว ว่าจะซื้อซะแล้วนะ เกือบได้ซื้อละ จริงๆอ่ะถ้าเกิดไม้เนี่ยมันเกลือนะของฟรีเนี่ยผมจะไม่ซื้อเลยนะผมจะพักเลยนะ โอ้ไม่น่าหลงละเริงกับมันเลยเมื่อกี้เนี่ย เห็นว่าไม้แรกมันได้ไงไม้สองแม่งเรียบเลย ตายทั้งบ้านเหมือนเดิมครับ เบ็ดสิบนี่มันซื้ออยู่ประมาณห้าร้อยนะเนี่ยได้ร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ไหวว่ะต้องพักว่ะ สาวถ้ำนี่คือผมน่าจะเบรกเป็นอาทิตย์เลยแหละรอบเนี้ยจริง ผมน่าจะเบรกเป็นอาทิตย์เลยนะผู้ชมนะโอ้ไม่ไหวครับต้องต้องยอมเขาแหละว่าช่วงนี้เขาน่าจะ top form นะครับ top form ในการแบบซัดคืนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับเข้ามาชมช่องของผมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตาม อี พี สาม ต่อไปสำหรับสาวถ้ำนะครับแต่ขอพักประมาณ สองถึงสาม คลิปก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับมาแล้วกันนะผู้ชมนะโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไป